พระราชกฤษฎีกาการประกอบธุรกิจบริการแพลตฟอร์มดิจิทัล หรือ พรฎแพลตฟอร์มดิจิทัล ที่มีผลบังคับใช้ตั้งแต่เดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เชื่อว่าหลายคนค่ะ คงสงสัยว่า พรฎที่ว่านี้คืออะไร เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังกันนะคะ ก่อนอื่นเลยค่ะ เราต้องทำความเข้าใจกันก่อนว่า พรฎนี้กำหนดให้ผู้ประกอบธุรกิจแพลตฟอร์มดิจิทัล ทั้งหน้าใหม่และหน้าเก่า จะต้องแจ้งข้อมูลการดำเนินธุรกิจเงื่อนไขการให้บริการ และข้อมูลอื่นๆที่เกี่ยวข้องให้หน่วยงานภาครัฐทราบ เพื่อที่จะควบคุมการให้บริการให้มีมาตรฐานค่ะ แล้วใครคือผู้รับผิดชอบการดูแลพรฎแพลตฟอร์มดิจิทัล สำนักงานพัฒนาธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์ หรือ เอ็ดด้า ซึ่งเป็นหน่วยงานในกำกับของกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม จะเป็นผู้รับผิดชอบหลัก และจะมีหน่วยงานต่างๆ ที่เกี่ยวข้องเข้ามาร่วมเป็นคณะกรรมการดูแลพรฎนี้ด้วย ตัวละครที่เกี่ยวข้องกับพรฎแพลตฟอร์มดิจิทัล มีใครบ้าง ตัวละครแรกค่ะ ผู้ประกอบธุรกิจ คือเจ้าของแพลตฟอร์มดิจิทัล ตัวละครที่สอง ผู้ประกอบการ คือบุคคลที่เสนอสินค้าหรือบริการให้กับผู้บริโภคผ่านแพลตฟอร์มดิจิทัล อธิบายให้เข้าใจง่ายๆค่ะ ก็คือพ่อค้าแม่ค้าที่มาเปิดร้านบนแพลตฟอร์ม ซึ่งกรณีนี้ค่ะ จะรวมไปถึงกลุ่มยูทูบเบอร์ และก็อินฟลูเอนเซอร์ด้วยค่ะ ตัวละครที่สาม ผู้บริโภค คือประชาชนทั่วไปค่ะ ที่ได้รับสินค้าหรือบริการผ่านแพลตฟอร์มดิจิทัล และตัวละครสุดท้ายค่ะ ผู้ใช้บริการ คือผู้ที่ใช้บริการผ่านแพลตฟอร์มดิจิทัล ซึ่งนับรวมทั้งผู้ประกอบการและผู้บริโภคค่ะ พรฎแพลตฟอร์มดิจิทัล มีผลบังคับใช้กับใครบ้าง พรฎแพลตฟอร์มดิจิทัลนี้บังคับใช้กับผู้ประกอบธุรกิจ หรือเจ้าของแพลตฟอร์มเพียงเท่านั้นนะคะ ส่วนผู้ใช้บริการแพลตฟอร์มไม่ว่าจะเป็นกลุ่มพ่อค้าแม่ค้าที่มาเปิดร้านบนแพลตฟอร์ม หรือว่าไลฟ์สดบนแพลตฟอร์ม จะไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ และก็ไม่ต้องดำเนินการใดๆค่ะ แต่ว่าก็ต้องทำตามกฎระเบียบของแพลตฟอร์มด้วยเช่นกันนะคะ แล้วแพลตฟอร์มดิจิทัลคืออะไร แพลตฟอร์มดิจิทัลคือบริการสื่อกลางค่ะ ที่ทำให้ผู้ประกอบการ ผู้บริโภค หรือผู้ใช้บริการได้มาเจอกัน บนเครือข่ายคอมพิวเตอร์ หรือว่าโลกออนไลน์ ทั้งที่คิดเงินค่าบริการและไม่คิดเงิน ตัวอย่างเช่นค่ะ Shopee Lazada Facebook YouTube Grab Line Man Tinder และแพลตฟอร์มอื่นๆค่ะ แต่ถ้าเป็นเว็บไซต์หรือแอปพลิเคชันที่ทำธุรกิจตัวเองเพียงเจ้าเดียว ไม่เข้าข่ายเป็นแพลตฟอร์มดิจิทัลตามพรฎฉบับนี้ พรฎแพลตฟอร์มดิจิทัลจะช่วยให้ประชาชนได้รับบริการที่ดีขึ้นจริงหรอ แน่นอนค่ะว่าพรฎแพลตฟอร์มดิจิทัลจะต้องเอื้อประโยชน์ให้กับประชาชน ดังนั้นค่ะ เราจึงสรุปข้อดีออกมาเป็นทั้งหมด หก ข้อสั้นๆ ง่ายๆ เพื่อให้เข้าใจกันได้ทันทีค่ะ ข้อแรก ช่วยแบ่งแพลตฟอร์มออกเป็นกลุ่ม เพื่อให้มีมาตรฐานการให้บริการที่เหมาะสม เช่น แบ่งตามรายได้ แบ่งตามจำนวนผู้ใช้บริการ และแบ่งตามผลกระทบต่อประชาชน หรือพูดง่ายๆค่ะ ก็คือยิ่งมีผลกระทบมาก ก็ยิ่งจะต้องมีคุณภาพการให้บริการที่สูงขึ้นค่ะ ข้อที่สองค่ะ แพลตฟอร์มของต่างประเทศที่ให้บริการในประเทศไทย จะต้องมีมาตรฐานการให้บริการตามกฎหมายนี้ด้วยเช่นกันนะคะ และจะต้องมีผู้ประสานงานในประเทศไทยด้วย เพื่อเกิดปัญหาค่ะ จะได้สามารถติดต่อได้ทันที ข้อที่สามค่ะ จะต้องแจ้งข้อมูลการดำเนินธุรกิจ และเงื่อนไขการให้บริการให้ เอ็ดด้า ทราบ และข้อมูลดังกล่าวค่ะ จะได้รับการเปิดเผยต่อสาธารณะ เช่น ข้อมูลเกี่ยวกับผู้ประกอบธุรกิจ ได้แก่ ชื่อ ที่อยู่ ช่องทางการติดต่อ ข้อมูลเกี่ยวกับแพลตฟอร์ม ข้อมูลเกี่ยวกับผู้ใช้บริการ ข้อตกลงและเงื่อนไขการให้บริการ ช่องทาง และกระบวนการการให้ความช่วยเหลือ รวมถึงกรอบระยะเวลาการดำเนินการ เพื่อให้ประชาชนค่ะ ได้ใช้ข้อมูลนี้ประกอบการตัดสินใจในการเลือกใช้บริการค่ะ ซึ่งเจ้าของแพลตฟอร์มที่ดำเนินธุรกิจอยู่แล้วนะคะ จะต้องแจ้งข้อมูลให้ เอ็ดด้า ทราบ ภายในวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ มิฉะนั้นจะมีโทษจำคุกไม่เกิน หนึ่ง ปี หรือปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาท หรือว่าทั้งจำทั้งปรับค่ะ และในส่วนของแพลตฟอร์มที่จะเริ่มธุรกิจใหม่จะต้องแจ้งให้ เอ็ดด้า ทราบก่อนเริ่มกิจการนะคะ โดยผู้ประกอบธุรกิจรายเล็กๆ ไม่ต้องกังวลนะคะ เอ็ดด้า มีแนวทางปฏิบัติที่ว่า รายเล็กแจ้งน้อย และรายใหญ่กว่าต้องแจ้งมากกว่าค่ะ ไม่เป็นภาระแน่นอน ข้อที่สี่ค่ะ หากว่าจะเลิกกิจการ ก็ต้องแจ้ง เอ็ดด้า ในระยะเวลาที่กำหนดไว้ และเมื่อชดใช้หรือเยียวยาผู้ใช้บริการที่ได้รับความเสียหายครบถ้วนแล้ว เอ็ดด้า จึงจะให้เลิกกิจการได้ค่ะ ข้อที่ห้าค่ะ พรฎกำหนดให้ เอ็ดด้า จัดการข้อร้องเรียนที่เกิดจากการให้บริการแพลตฟอร์มดิจิทัล เพื่อให้ประชาชนได้รับบริการที่มีคุณภาพสูงที่สุดค่ะ โดยสามารถติดต่อศูนย์ช่วยเหลือและจัดการปัญหาออนไลน์ได้ที่เบอร์ หนึ่งสองหนึ่งสอง ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะ และสุดท้ายข้อที่หกค่ะ ส่งเสริมให้ผู้ประกอบธุรกิจแพลตฟอร์มร่วมกันสร้างแนวทางปฏิบัติที่ดี และมีการกำกับดูแลตัวเองอย่างเหมาะสม เช่น การใช้เทคโนโลยีพิสูจน์ และยืนยันตัวตนของผู้ใช้บริการ เพื่อลดปัญหาฉ้อโกงในการซื้อขายสินค้าผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์นั่นเองค่ะ หวังว่าทุกคนค่ะจะเข้าใจเรื่องพรฎแพลตฟอร์มดิจิทัลกันแล้ว อย่าลืมนะคะ มีปัญหาออนไลน์ โทรปรึกษา หนึ่งสองหนึ่งสอง ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ